ปล่อย เข็มทิศ บอกให้ปล่อย เป็นไร กูทำงานอยู่
กูมาช่วยมึงไง
ช่วยอะไร
ก็ไอ้เหี้ยนั่นมัน
เขาเมากูก็ต้องดูแลปะ
กูให้ไป
มึงอย่าบ้าได้ปะ นี่งานกู
กูสั่งให้มึงย้ายโต๊ะมึงจะได้ไม่ต้องไปนั่งไอ้เหี้ยนั่นอีก
เขาทำอะไร ทุกอย่างยังอยู่ในขอบเขตเว้ย
ขอบเขต ขอบเขตเหรอขอบเขตของมึงแม่งกว้างแค่ไหนวะ นี่ป่ะขอบเขตมึง หึ
ทำเหี้ยอะไร
มึงมีขอบเขตแค่กูคนเดียว